แต่ว่าเขาไม่ให้รถเข้าไม่ใช่เหรอ คนเข้าได้ไหม
คิดว่าคนเข้าได้อยู่ มาค่ะพามาเที่ยวป่า ไม่ป่าหรอกค่ะ ทะเล <chuckles> คือแบบมันจะลงไป
ป่าแล้วก็ทะเล
เออ
ทะเลก็ป่าก็ว่าหนาวแล้ว
เพราะ มันหนาว มันจะลงนี่ค่ะ จะเป็นแบบเนี้ยค่ะ ก็ไม่นั่นมากนักนะคะ
ข้างในก็มีที่แหวน
มี เออ มี มันมีเมื่อกี้ไง มี เพราะเราเคยมา นั่นน่ะเมื่อกี้อะ พอครูเขาพามา มีการละเล่นด้วย มีอะไรด้วย อืม นี่เมื่อกี้ค่ะ ฮะ เนี่ยค่ะ ไปทางทะเลไปทางลัด หนาวค่ะ นี่เมื่อกี้เขา โอ้ เขามีรถ มีทางรถมา ยายพาเดินทางลัดนะคะ ติ้ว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  นี่ เป็นอย่างนี้ ต้นสนค่ะ ที่นี่มีแต่ต้นสนเยอะค่ะ ต้นสนเยอะ ไม่อยากเจอรถก็ยังเจอรถเนาะ
เนี่ย เป็ด
เดี๋ยวไปค่ะ ไปดูเป็ดค่ะ ไปดูเป็ด ไปดูเป็ด ไปดูเป็ดค่ะ
ไม่ใช่ มาเที่ยวหาดบ้านป่า
โอ้ยเยอะแยะเยอะแยะ
ลาด
เยอะแยะเยอะแยะ
มีเป็ด มีเป็ดมีเป็ด
เยอะแยะ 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 ข้างหน้า ลูกเป็ดค่ะ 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 ลูกเป็ด ลูกเป็ดค่ะ ยายจะถ่าย ยายจะซูมมาใกล้ๆ ลูกเป็ดค่ะ ลูกเป็ด นี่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 กำลังน่ารักเลยค่ะ ยายจะซูมให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ มันไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่เป็ด มันไอ้นกปาก ไอ้นกปากแหลมอะ นกปากแหลม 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 ค่ะ นี่ไงคะ ที่ท่าเรือใหญ่เขาจะมาจอดตรงนี้ นี่มันนี่เป็นไซโลนะคะ เดี๋ยว บ้านเราเรียกไซโลที่เอาโกดังเขาเอาสินค้าอะไรมาเก็บอะ เห็นไหมคะ <laughs> ไปแล้ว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  นี่ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้ว เมื่อกี้เขาจะมาตรงนี้นะคะ กังหันลม คือแบบว่ามันจะเป็นทะเลสาบนิดๆค่ะ ตรงนี้นะคะ ข้างตรงนี้มันจะเป็นทะเลสาบนิดๆ แล้วก็ถ้าไปตรงนู้น ตรงนู้นน่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นนะคะ คือแบบที่เป็นไซโลเป็นนู่น มันจะเป็นท่าเรือใหญ่มาจอดนะคะ ท่าเรือใหญ่มาจอดค่ะ ท่าเรือใหญ่มาจอด นี่ค่ะ ยายก็ไม่ได้เอาผ้าพันคอมาด้วย คิดว่ามันไม่หนาวที่ไหนได้ โอ้โห นี่ค่ะ เสียงน้ำกลับไหลกระทบหาดทรายดังคลืนคลืน เห็นไหมคะ ยายจะนั่งอยู่ตรงนี้ถ่าย ยายเอา ไม่รู้เอาอันใหญ่ของยายมาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาอันที่มานั่งนั่น นี่นะคะ นี่ที่ขาวๆตรงนู้นนะคะ ที่ขาวๆตรงนู้น เดี๋ยวยายจะให้ดูหน่อย ขาวๆนั่นนกตรงนั้นนะคะ ยายซูมให้ดูใกล้ๆ นกนะคะ นก นก นกค่ะ ตรงนั้น อยากให้ดูอยู่กลางทะเลนกกับนกนะคะ กลางทะเลนกกับนก แต่ตรงนู้นน่ะเนี่ยน่ะนกจะเยอะ นกจะเยอะ สวยค่ะ ตรงนู้นน่ะจะสวย โอเคนะคะ เดี๋ยวยายตั้งกล้องใหม่แล้วนั่นใหม่ โอเคค่ะ ให้มันได้ กี่นาที อ๋อ ยังไม่ได้ 5-6 นาที นี่เห็นไหมคะ หนาวค่ะหนาว ยายถ่ายยายเอิญก่อน ยายเอิญยืนอยู่ตรงนี้ นี่ <laughs> ฉันได้ภาพเธอแล้ว <laughs> เป็นนางแบบให้หน่อย <laughs> ไม่ได้เห็นไกลนะ เห็นใกล้ๆนะ เพราะเราซูมไปใกล้ เออ คือแบบจะเอา 7 นาที 7 นาที โอเคค่ะ เดี๋ยวยายจะ นั่น ยายว่ายายจะถ่ายคลิป short นะยายอยากถ่ายคลิป short ดูเหมือนกัน เอ้ย ยุงกัดยาย ยุงกัด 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 นี่ นกตรงนู้นน่ะ นกตรงนู้นน่ะ นกที่นกอยู่ตรงนู้น ปลาเยอะนะคะ นู่นน่ะ ปลาเยอะนะ เนี่ย ปลาเยอะนะคะ ตรงนู้นน่ะ ถ้านกในพวกนี้อยู่ตรงไหนอะคือแบบปลาเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยายจะพาไปดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ